เคลียร์ทางครับ เอาผมเลยครับ มันเอาผมเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีช่องผมด้วยครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ นี่ผมจะพามาตีผึ้งครับ ผึ้งมิ้มครับรังก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ พอกินครับ ไม่รู้ว่าหัวน้ำจะมีเปล่า นี่ครับครบครับ เราจุดครบกันเลยครับ ตั้งครบครับ ออกไปครับ ครบแม่งไม่ติดครับ ไม่รู้เป็นไรครับ เป่าเข้าไปแล้วครับ โอ้หัวน้ำสวยครับ รังนี้ แตกแล้วครับ หมดตัวแล้วครับ โอ้รังพอกินครับ รังนี้ โอ้สวยด้วยครับรังนี้ เราเป่าครบก่อนนะครับ แตกมาต่อยนี้ โอ้หัวน้ำสวยมากครับ โอ้ รังใหญ่ครับ รังนี้ สุดยอดครับ ไป รังใหญ่ครับ จะต่อยผมเด้อ ไป บิดออกมาแล้ว ดูว่าวันนี้ตาผมจะบวมหรือเปล่าครับ ผมเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ ขออนุญาตตัดนะครับ อย่าต่อยผมเด้อ ต่อยนี่อยู่ยากนะครับ เคลียร์ทางครับ เอาผมเลยครับมันเอาผมเลยครับ โอ้โหดุมากครับ โอ้โหโดนแล้วครับผม ไม่รู้เข้าไหนครับ แต่รู้ว่าโดนแล้วครับ อ๋อ โหยังดุครับ ดุมากครับรังนี้ โห ผมขออนุญาตตัดนะครับ มาครับ อืม เมื่อกี้แม่งโดนครับ โดนไปหนึ่งตัว ขออนุญาตนะครับ ครับ อืมรังสวยครับ ตรงนี้ นี่ครับ เมื่อกี้โดนไหมครับ มัวแต่เล่นครับ โดนเข้าไปน่า น่าจะโดนจมูกครับ นี่ครับ กลายเป็นหลอนนะครับ ครับรังก็สวยครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับ สวยมากครับ